สิ้นหลวงปู่ทวีต้นตำรับน้ำมนต์จันทร์ซ้อนจันทร์มรณภาพอย่างสงบ ชาวบ้านแห่ซื้อเลขอายุเกลี้ยงแผง หลวงปู่ทวีพระเกจิดังเจ้าอาวาสวัดไทรใหญ่ ต้นตำรับน้ำมนต์จันทร์ซ้อนจันทร์มรณภาพเมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที หลวงปู่ทวี สุทธวังโส หรือพระครูวิสุทธินนทคุณ อายุ แปดสิบหก ปี เป็นเจ้าอาวาสวัดไทรใหญ่ ตำบลไทรน้อย อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดนนทบุรี ได้มรณภาพลงอย่างสงบที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า จากโรคประจำตัวหลังจากเข้ารักษาตัวตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา โดยทางวัดไทรใหญ่มีกำหนดอัญเชิญสรีระสังขารของพระครูวิสุทธินนทคุณ มาประกอบพิธีการทางศาสนา และพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพที่ศาลาอบรมสงฆ์วัดไทรใหญ่ ตำบลไทรน้อย อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี ในวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา พระครูวิสุทธินนทคุณเป็นชาวอำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี เกิดเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด เมื่ออายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ได้รับการอุปสมบทมีพระมงคลนนทเขตหรือหลวงพ่อแจ๊ะเป็นพระอุปัชฌาย์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นเจ้าคณะอำเภอไทรน้อย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นเจ้าอาวาสวัดไทรใหญ่ และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดนนทบุรี หลวงปู่ทวีหรือพระครูวิสุทธินนทคุณเป็นพระเถระชั้นผู้ใหญ่อีกรูปหนึ่งของจังหวัดนนทบุรี และเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ได้รับการยกย่อง โดยเฉพาะวัตถุมงคลพระราหูที่โด่งดังไปถึงต่างแดน มีทั้งชาวจีน สิงคโปร์ ไต้หวัน นิยมมาเช่าบูชา และน้ำมนต์จันทร์ซ้อนจันทร์ ซึ่งมีพิธีปลุกเสกเจริญพระพุทธมนต์ในวันที่พระจันทร์เต็มดวง และตรงกับวันจันทร์เท่านั้น ซึ่งในแต่ละปีจะมีไม่กี่วันหรือบางปีไม่มีเลย ในขณะที่ชาวบ้านเมื่อทราบข่าวการมรณภาพของหลวงปู่ทวี แห่ซื้อเลขมงคลเกลี้ยงแผงนะคะ โดยเฉพาะเลขอายุคือ แปดสิบหก ปีนะคะ แล้วก็เลขพรรษา หกสิบหก พรรษานะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ หลวงปู่ทวีนะคะ เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด นะคะ อายุ แปดสิบหก ปีนะคะ อุปสมบทเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสอง นะคะ สิริรวม หกสิบหก พรรษานะคะ เป็นเจ้าอาวาสวัดไทรใหญ่ ตำบลไทรน้อย อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรีนะคะ มรณภาพเมื่อเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที ของวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ